ผู้สมัครผู้ว่ากทม.ร่วมงานเสวนาแถลงนโยบายพลตำรวจเอกอัศวินย้ำให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้สูงอายุขณะสกลธีชี้กทม.จัดงบไม่เพียงพอดูแลปัญหาทางสังคมงานเสวนาแถลงนโยบายสังคมของผู้สมัครผู้ว่ากทม.เสียงของผู้หญิง 2.3 ล้านชี้ขาดใครคือผู้ว่ากทม.โดยมีผู้สมัครผู้ว่ากทม.เข้าร่วมโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลข 6 ยืนยันว่าตลอด 5 ปีของการเป็นผู้ว่ากทม.ที่ผ่านมาให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้สูงอายุมีการสร้างสถานที่ดูแลผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับสิทธิความเท่าเทียมระหว่างเพศและผู้พิการด้วยส่วนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครหมายเลข 1 มองว่าปัญหาของกรุงเทพคือการมีกติกาที่ไม่เป็นธรรมสิ่งที่สำคัญคือควรต้องเพิ่มสวัสดิการให้คนในสังคมเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นเมืองสวัสดิการไม่ใช่เมืองสงเคราะห์ด้านนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครหมายเลข 4 กล่าวว่าหากได้เป็นผู้ว่ากทม.จะจัดให้กรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยและเป็นเมืองต้นแบบของอาเซียนให้ได้ขณะที่นายสกลธีภัททิยกุลผู้สมัครหมายเลข 3 ยืนยันว่าปัญหาสำคัญคือการจัดสรรงบประมาณหากตนเองได้เป็นผู้ว่าจะเข้ามาจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมคำนึงถึงความหลากหลายทางเพศและความปลอดภัยในที่สาธารณะและยังคำนึงถึงผู้สูงอายุเป็นหลักด้วยด้านนางรสนาโตสิตระกูลผู้สมัครหมายเลข 7 กล่าวว่านโยบายด้านสังคมที่สำคัญคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ความสำคัญตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนกระทั่งเสียชีวิตแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้ผู้หญิงได้มีความเท่าเทียมและมีความปลอดภัยขณะที่นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีผู้สมัครหมายเลข 11 กล่าวว่าสิ่งที่มักได้ยินอยู่เสมอคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแต่ที่ผ่านมาการบริหารจัดการงบประมาณและการดูแลเรื่องต่างๆกลับทิ้งคนพิการไว้ข้างหลังดังนั้นหากได้เป็นผู้ว่ากทม.ตนมีนโยบายดูแลกลุ่มเด็กสตรีและผู้พิการให้ได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมพัฒนาให้เด็กในกรุงเทพมีศักยภาพสามารถเติบโตในเวทีโลกได้ชัชชาติหาเสียงบางแครับฟังปัญหาความต้องการของ 11 ชุมชน ด้านดร.เอเปิดตัวป้ายหาเสียงรูปแบบใหม่มั่นใจจะไม่กระทบกับประชาชนอีกนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม.หมายเลข 8 และนางสาวเกษราธัญลักษณ์ภาคหัวหน้าทีมนโยบายเศรษฐกิจเพื่อนชัชชาติหาเสียงพื้นที่เขตบางแครับฟังปัญหาและความต้องการของชุมชนเขตบางแครวมทั้งสิ้น 11 ชุมชนก่อนลงพื้นที่หาเสียงต่อช่วงบ่ายที่ตลาดสนามหลวง 2 เขตทวีวัฒนาเพื่อแจกแผ่นพับแนะนำนโยบายกรุงเทพเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนโดยนายชัชชาติกล่าวว่าภายหลังเปิดเว็บไซต์ชัชชาติ .com ให้ผู้สนใจศึกษารายละเอียดของนโยบายกว่า 200 นโยบายครอบคลุมปัญหาและความต้องการ 9 ด้านขณะนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องคาดว่าเร็วๆนี้จะมีนโยบายน่าสนใจนำเสนอเพิ่มเติมอีกจนกว่าจะถึงกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม. 22 พฤษภาคมพร้อมย้ำว่านโยบายคืออาวุธในการต่อสู้ปัญหาเชื่อว่าประชาชนตัดสินใจเลือกผู้สมัครจากนโยบายไม่น้อยกว่าเชื่อมั่นในตัวบุคคล ด้านนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข 4 พร้อมด้วยทีมงานหาเสียงเอาฤกษ์เอาชัยวันก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ 6 เมษายน เปิดตัวป้ายหาเสียงรูปแบบใหม่ครอบเสา 3 ด้านที่ไม่กระทบประชาชนที่ใช้ทางเท้ารวมทั้งจะเป็นป้ายที่ไม่กีดขวางการจราจรหรือบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่พร้อมมั่นใจว่าป้ายหาเสียงลักษณะนี้จะไม่กระทบกับประชาชนอย่างแน่นอนโดยยืนยันว่าป้ายลักษณะนี้ไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบใครเพราะพรรคประชาธิปัตย์เคยทำมาก่อนตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปี 2562 มนัญญายืนยันไร้ปัญหาวราวุธเคลียร์กันแล้วตามที่อนุทินยืนยันเดินหน้าทำงานต่อไป นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงปัญหาวิวาทะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีระหว่างตนเองกับนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่านายวราวุธได้ติดต่อผ่านทางโทรศัพท์แล้วแต่ตนเองไม่ได้รับสายเนื่องจากมีเอกสารติดพันที่เกี่ยวข้องกับงานที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าตนขอใช้สิทธิ์ความเป็นหัวหน้าพรรคในการอธิบายว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการบริหารราชการแผ่นดินผู้สื่อข่าวถามไปก็จะทำให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้นในตอนนี้ตนขอยืนยันว่าเคลียร์หมดแล้ว ได้นำความที่ได้คุยกับนายวราวุธมาพูดคุยกับนางมนัญญาว่าทุกอย่างจบรัฐบาลก็ดำเนินงานราชการกันต่อไปขณะที่นางสาวมนัญญากล่าวอีกว่าหลังจากนี้ก็จะโทรกลับหานายวราวุธยืนยันทุกอย่างจบเรียบร้อย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมประชุมแก้ปัญหาอาหารสัตว์แพงพรุ่งนี้ย้ำภาครัฐยังขอความร่วมมือตรึงราคาสินค้า 18 รายการไว้ก่อนห่วงกระทบค่าครองชีพประชาชน นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือนบขพ.และคณะกรรมการนโยบายอาหารเพื่อบริหารจัดการวัตถุดิบอาหารสัตว์ทั้งระบบใหม่เพื่อลดผลกระทบต่อการเลี้ยงสัตว์และผลกระทบต่อสินค้าบริโภคของประชาชนให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นการลดผลกระทบต่อค่าครองชีพประชาชนโดยรวมและภาคธุรกิจในขณะนี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้การดูแลราคาสินค้าและบริการภายในประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้กำกับดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิดเห็นได้ชัดว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่ราคายังคงทรงตัวและมีการปรับลดลงตามโปรโมชั่นของแต่ละห้างและที่สำคัญกระทรวงพาณิชย์ยังคงขอความร่วมมือตรึงราคาสินค้าและกำกับดูแลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสินค้า 18 หมวดสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้ตรึงราคาเอาไว้ก่อนส่วนผลกระทบจากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาหนทางลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในทุกมิติพร้อมทั้งให้ทีมกระทรวงพาณิชย์ประชุมหารือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หาแนวทางลดต้นทุนในการผลิตเพื่อสร้างสมดุลให้กับทุกภาคส่วนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด จับโป๊ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุผ้าขาวในมือบังแจ็คไม่ใช่ของแตงโมนิดาเชือกผูกเอวยังติดร่างศพแต่ผ้าที่โชว์สื่อยังมีเชือกติดอยู่ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยสำนักข่าว INN กรณีมีการกล่าวอ้างจากบุคคลว่าพบผ้าสีขาวคาดเอวของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนิดาที่หายไปว่าก่อนหน้านี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์โทรแจ้งว่าพบผ้าสีขาวของแตงโมอยากจะขอให้ทางกระทรวงยุติธรรมตรวจสอบซึ่งตนเองก็แจ้งไปว่าหากจะนำมาส่งตรวจก็จะตรวจให้ว่าเป็นผ้าผืนเดียวกันหรือไม่จากนั้นตนเองก็ได้นั่งดูไลฟ์สดของสสเต้ปรากฏว่ามีการไลฟ์สดกับบังแจ็คที่อ้างว่ามีคนส่งผ้าขาวที่คาดว่าจะเป็นของแตงโมส่งไปให้เมื่อนั่งฟังไปและเห็นช่วงที่บังแจ็คนำผ้ามาทดลองคาดเอวก็ทำให้รู้สึกว่าผ้าดังกล่าวไม่ใช่ของจริงเพราะเชือกที่บังแจ็คใช้ผูกเอวนั้นเชือกดังกล่าวยังผูกติดร่างของแตงโมช่วงที่เจ้าหน้าที่พบศพและเชือกดังกล่าวก็ยังอยู่ส่วนที่อ้างว่าเป็นคราบเลือดก็ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นเลือดใหม่เพราะผ้าที่แช่อยู่ในน้ำนานขนาดนั้นสีก็จะจางลงและผ้าดังกล่าวจะไปปรากฏที่บังแจ็คที่สหรัฐได้อย่างไรจึงอยากฝากเตือนประชาชนให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมข่าวสาร ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยว่าตนเองได้รับการติดต่อจากบังแจ็คราชาไฮเดอร์ โดยอ้างว่ามีคลิปเสียงตำรวจที่ทำคดีของแตงโมร่วมกับนักกฎหมายรับเงินซึ่งตนเองปฏิเสธที่จะรับฟังเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่บังแจ็คพูดและเปิดคลิปเสียงให้ฟังนอกจากนี้บังแจ็คยังมีความพยายามติดต่อนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเพื่อต้องการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีของแตงโมโดยทนายสิทธาเองได้ชี้แจงใน Facebook ส่วนตัวระบุว่าสื่อไทยอย่าให้บังแจ็คปั่นมันเสียราคาบังแจ็คเคยพยายามติดต่อตนมาทั้ง LINE Official Instagram Messenger ในเพจหลักและล่าสุดสสเต้ดันไปให้ไลน์ส่วนตัวตนไปอีกตนไม่คุยกับคนแบบนี้มันเสียเวลาสสเต้กับอดีตทนายแม่ก็ไม่ทันเกมบ้าจี้ตามเชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีกมันจะทำให้สังคมบางส่วนไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้น ตำรวจภูธรภาค 1แถลงจับแก๊งลักลอบขนกัญชาพบของกลางกว่า 1,000 กิโลกรัมพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปฏิบัติราชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1แถลงผลการจับกุมนายเสกสรรอายุ 35 ปี นายเกรียงไกรอายุ 30 ปี และนายกำธรอายุ 36 ปี พร้อมของกลางกัญชาน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม รถตู้ 1 คัน และรถกระบะอีก 1 คัน โดยถูกจับกุมได้ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สืบเนื่องจากตำรวจได้จับกุมนายกำพลพร้อมของกลางกัญชาน้ำหนัก 649 กิโลกรัมที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้ขยายผลจนทราบว่ายังมีเครือข่ายค้ากัญชาที่เกี่ยวข้องอยู่อีกหลายคนจนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาตำรวจสืบทราบว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดขนลำเลียงกัญชาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 1 จึงติดตามเฝ้าดูพฤติการจนทราบว่าจะมีการใช้รถตู้เพื่อขนลำเลียงกัญชาและใช้รถกระบะขับนำสำรวจเส้นทางบนถนนสระบุรีลมสักขาเข้าจังหวัดสระบุรีจนกระทั่งพบรถต้องสงสัยจึงติดตามไปและพบว่ารถดังกล่าวได้เข้าไปภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเข้าพักเมื่อสบโอกาสตำรวจจึงนำกำลังเข้าแสดงตัวขอตรวจค้นจึงพบกัญชาจำนวนมากอยู่ภายในรถตู้แต่ในรถกระบะนำทางไม่พบกัญชาโดยผู้ต้องหาทั้งหมดได้ให้การรับสารภาพจากนั้นจึงนำตัวผู้ต้องหาและของกลางส่งพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News